ไปแล้วครับ
เบิดมันใหญ่ไหมล่ะอายา มันสิบืนไปจนได้ยี่หลีอ่ะ พูดอะเบิ่งคือยังมันเป็นขานะเบิ่งท้องมันแม่เบิ่งพูดอะ
มันดึบมันดึบไป
มันยังจะคูเขาอีกเด้ว่าหัน
กระดึบกระดึบอยู่พูดอะเบิ่ง คือแบบมันเป็นขายางแม่
ยกคอได้อยู่น่ะ
มันสิไปได้ยี่หลีเลย
เอายกข้อได้อีกแล้ว
มันสิไปได้ยี่หลีเด้น่ะ เขาป้าหายจ้อยเด้น่ะ
โย
โอ้ล่ะยกคอได้อีกว่ะ
โอ้บ่ตายว่ะ
บ่ตายหรอกเนาะ
ตายยากเลย
แข็งแห้งอีหลีเนาะน้องงูพวกนี้เนาะ
ว้ายยังทันมันอีกปิด เนี่ยได้หรือต่อจังคนเนี่ยมันหัดบ่อย
อุ้ยถ้าเห็นจังซี่ในโกคูแลนน่ะ
ปิงบ่ได้แล้วแต่คนก็ได้แล้วลองให้มันได้หัดเบิ่งซั่นแหล้ว มันสปริงโตเลยเร็วๆเลย เบิ่งนี่ว่าโอ้มันบ่ตายหรอกเบิ่งมันแลบลิ้นอยู่พุ่นน่ะ
เลียบดินได้แล้ว
บ่
เออ
ว้าแลบลิ้น
มันฟื้นอีหลีเด้เนี่ยถ้าเป็นจังซี่
ฟื้นแล้ว
ถ้าว่าแลบลิ้นได้แล้วเนี่ย
แม่นพุ่นน่ะนั่นน่ะนั่นแลบลิ้นน่ะ
เออ นั่นๆ เลียบลิ้นมา
แลบลิ้นฟังเสียง
ระบบประสาทมันยังอยู่ มันแลบลิ้นได้
เชือกผูกไว้ บุระเบา
โอ้โห
บ่ตายดอก
มันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
พูดอ่ะ
โอ้โหมึงยังจะกลับมาใส่คน
ตายยาก
ตายยาก หลังมันหลายมันตัวยัง เชือกผูกไว้
จำว่ามันนอนพักเมื่อยซื่อตัวนี้
อืมพักเอาแห้ง
แจ็คนอนเล่นกับมัน
มันกินบ่ได้ดอกมันบ่มีแห้งกินแล้ว
แต่มันกะหัดมึงอ่ะกูบ่ซอยอ่ะ ดึงหางมันออกไปเบิ่งไปลงๆกู
ไปดู ไปไป
ไป
พูดอะเสียงฟูฟูอะไรวะ
แจ็ค แจ็ค
ไปแล้วครับ
อ้าวโอ้ยตัวมันก็มีตัวใหญ่หลาย
เออ